เบิ่งก็ว่าแค่ละ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีโอกาสได้เดินทางมาเยี่ยมเยือนนะครับ พี่น้องฝั่งสปปลาวนะครับ ที่เมืองแก่นท้าวนะครับ อยู่ที่บ้านวังปานะครับ วันนี้จะพาเดินชมนะครับหมู่บ้านนะครับ ว่าเขาอยู่กันยังไงนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ เป็นธรรมชาติก็ดินแดงนี่แหละนะครับ ว่าที่นี่จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ อยู่ที่ข้างๆวัดนะครับ ก็มีเป็นบางส่วนนะครับ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศนะครับ ในประเทศ
โรงงานน้ำดื่ม
เพื่อนบ้านของเรานะครับ มีโรงทำน้ำด้วยนะครับโรง
โรงงานน้ำดื่มสาลิวัน
โรงทำน้ำดื่มนะครับ โรงงานทำน้ำดื่มสาลิวันนะครับ
บางปลาเก่นเท้า
ในหมู่บ้านวังป่าครับ
เทยบุรีนี่มง
อืมมีโรงงานน้ำดื่มด้วยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ พาเที่ยว
ดีผม
บ้านวังป่านะครับ ประเทศลาวของเราครับประเทศสปปลาว
มา เต้นนะเมื่อคืนนะ
อ๋อ นี่เป็น
เออจะเต้นนะ
เป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียนจัดงานที่นี่นะครับ คืนนี้นะครับ เป็นสนามโรงเรียนนะครับ งานวัดนะครับ แต่เอาดนตรีมาเล่นที่นี่นะครับ
เรียนประถมมัน
เออโรงเรียนประถมดิ
เรียนประถมศึกษา
เออ
พ่อของเขากำลังมาหลงเนี่ย
อื
โรงเรียนประถมศึกษาสมบูรณ์วังปลา
ม เออเมียนวะโรงเรียนประถมศึกษาสมบูรณ์วังปา นี่เป็นป้ายโรงเรียนนะครับ
เออ
ป้ายโรงเรียนที่ยังเป็นธรรมชาติอยู่คือเก่าเนาะครับบ่เออ
อันนี้โรงเรียนประถมนะเนี่ย โรงเรียนมัธยมมาอยู่ของคุณ
อ๋อมีมัธยมอยู่นี่คอมจีเอ้า
อยู่
อ๋
ว้าว
อ
ไปมาแล้วที่บ้านในบ้านนะ
ฮะ
บ้านในบ้านไปมาแล้วที่
บอบ่เคยไปใช่เหรอ
นี่บ้านในบ้านนะ
ข้านยางหมาเนี่ยอ๋อไป
บ้านนี้เนี่ย
บ้านไหนบ้านที่อ๋อบ้านในบ้านนะครับ ก็คือบ้านผู้ใหญ่บ้านแหละเนาะครับบ่
อ่าบ้านในบ้านนะ
เออ
บ้าน
นี่เป็นถนนในหมู่บ้านนะครับ เราจะเดินกำลังจะเดินไปบ้านผู้ใหญ่บ้านบ้านในบ้าน
ไปร้านเสริมช่วย
อ๋ออ๋อมีร้านเสริมสวยด้วย ที่นี่จะเป็นธรรมชาติมาก
เออวันเสริมช่วย แต่งหน้าให้สาย
เออ
กดไปนะไม่บอก
เออซื้อกาแฟก่อนนะซื้อกาแฟ
เออเป็นงาน
เออ นี่เป็นที่สาธารณะของหมู่บ้านนะครับ
สวัสดีครับสังคม
อ่านภาษาบ้านบ้านบางปลาบ้านพัฒนารอบด้าน
บ้านวังป่าบ้านพัฒนารอบด้านคือพัฒนาทุกบงทุกมุมทุกซอก
อ่า อ๋อ มีไกด์นะครับ ไกด์นะครับ อาจารย์สถิตนะครับ พาเดินชมหมู่บ้านนะครับ ที่ มาวันนี้นะครับ
นี่เมืองเกียนเท้าอันนี้อันนี้นี่บ้านแบบอย่างปฏิบัติ
เอ อคือตัวอย่างคือบ้านคือบ้านเขาว่าบ้านแผ่นดินทำแผ่นดินทองเนี่ยนะครับว่า
กฎหมาย เอออันนี้บ้านบ้านตัวอย่างบ้านแบบอย่างปฏิบัติตามกฎหมาย
เออ เออเออเออเมน บ้านแบบอย่างปฏิบัติตามกฎหมาย
เออ
เออ
เป็นสลาวสังคมเขา
ศาลาประชาคมนะครับ อ๋อ
มีเนี่ยเขาก็มาประชุมโอ้ลงกันนี่นี่
ที่อ๋อมียังกับมาประชุมมาโอ้ลมกันอยู่นี้ นี่นะครับมีอะไรก็
พิธีสาธารณะพวกนี้
ในบ้าน ก็จะเรียกมาประชุมมาโอ้ลม
โอ้ลงคือ
กันอยู่ที่นี่นะครับ
เว้ากัน
เป็นที่สาธารณะ ชมบรรยากาศนะครับของบ้านวังป่า
มีร้านขายยาเขาเนี่ย
อ่า โอ้เป็นร้านขายยานะ ที่เป็นร้านขายยานะครับ
ร้านขายยา
วันนี้มากับไกด์นะครับ
ร้านขายยา
อาจารย์สถิตนะครับพาเที่ยว ชมหมู่บ้านวังป่านะครับ
ต่อไหม
อืม
ตักเดี๋ยวท่อไหมวะเนี่ย
เออ รถบรรทุกนะครับ โอ้
นี่รีสอร์ท
ที่นี่มีรีสอร์ทด้วยนะ กำลังเดินมากับ ไกด์นำเที่ยวของเรานะครับอาจารย์สถิต อ่ามีรีสอร์ทพร้อม
ก็ เมื่อคืนนี้ห้ามมันแล้วเต็ม
คลิปนี้จะเป็นภาษาไทยด้วยภาษาลาวด้วยนะครับก็ส่วนมากจะเป็นภาษาลาวนะครับ
เป็นร้านอาหารของผมนะ
ส่วนมาก ผมจะพูดภาษาลาวนะครับในคลิปนี้นะครับ
ฮะ
การบรรยายก็จะเป็นภาษาลาวนะครับ
แต่ก่อนเป็นห้างที่คือพวกนั้น
อืม
สร้าง
มีซอสมีร้านค้าพร้อม พวกนี้ มีดนตรีพร้อมเดินหน้าบ้านนั่งเนี่ยเขาบ่
ร้านอาหารปลาม่วง
เออร้านอาหารพร้อม
ปลาม่วง
เออเออ เออ ร้านอาหารปลาม่วงครับที่ ร้านอาหารปลาม่วงนะครับมีดนตรีพร้อม
สาวห้าบาทเลยนะ สาวห้าบาทน้ำมัน
กัตบาซื้อยังให้กินน้ำมัน
สาวห้าบาท
สองห้าบาท ยี่สิบห้าบาทนะครับ
เออ
เป็นน้ำมันนะครับแบ่งขวดขายนะครับ
น้ำมันเนี่ยเนี่ยบุแมนโออิชิเด้อ
อ๋อ
น้ำมันเนี่ยสาวห้าบาท
เขาเขาเข้าใจว่าจะซื้อน้ำสายให้กินเนาะ
น้ำมัน
นี่เป็น โกดังเบียร์นะครับของร้านค้านะครับ ร้านนี้จะมีรีสอร์ทด้วยเออเป็นเจ้าของวงวงดนตรีด้วยนะ
เจ้าของร้านดนตรี เออ
เออเป็นเจ้าของวงดนตรีครับ รับงาน เปิดเพลงเปิดดนตรีนะครับเล่นดนตรีด้วยนะครับ
มี
หลังร้านก็จะมีรีสอร์ทมีเฮือนพัก
รีสอร์ทให้พักพร้อม คนมาบ้านวังปลาก็มาพักรีสอร์ทนี่
อ๋อ
เอาเนี่ยพวกตัวมาเนี่ย
เออเมื่อวานเราก็มาจากฝั่งนั้นเลยเนาะ
เออ
มาจากคุณเลยเมื่อวาน เป็น ป่าเป็นเขานะครับ แต่ว่าที่นี่ยังเป็นธรรมชาตินะครับ อุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ หาดูยากนะครับ บรรยากาศแบบนี้
แรกเมาเมาเศร้าเสียงเมาโอลมอย่างนี้นะ
เออ
เออ เศร้ามานั่งนั่ง
อ๋อ เรียงมาเมื่อเบาทราบมานั่งโอ้ลมกันอยู่นี่
เออมานั่ง
อ๋อ
โอลมกันที่นี่
เออ
แล้วมีรีสอร์ทตรงไงแล้วโอลมกันเสร็จกับเขา
เออ ที่ มีรีสอร์ทด้วยครับ
เห็นบ่
รีสอร์ทด้านหลังนั่นทางไปรีสอร์ท
เขาไปหารถเขาไปจอดได้
โอ้ลมกันนี้เข้าไป เห็นพักด้านล่างได้เลย
รถเขาไปได้
เอาไปแล้วเนี่ย
ยานพาหนะนะครับ ที่สปลาวใช้นะครับ
เอา ไปลึก
ที่นี่อยู่
จ้าแค่มาเตะเขาแก้เท้าเนี่ยจับเนี่ย
ป่าเขานะครับ ก็จะใช้รถอีแต๊กนะครับ ซึ่งเป็นแบบนี้แหละนะครับ คันนึงก็แสนกว่าบาทนะครับแสนห้าเนาะคันนะ
อืม
แสนห้าได้เขาบอกนะแสนห้าหมื่น แสนห้าหมื่นบาทนะครับ ไม่ใช่แสนห้าหมื่นกีบเด้อ <laughs> แสนห้าหมื่นบาทเงินไทยนะ ใช้แบบนี้นะครับ เพราะว่าพื้นที่ที่อยู่ที่นี่นะครับธรรมชาติ
เอายัง โอ้
ป่าเขานะครับ อีแต๊กนะครับคันนึงก็แสนห้าหมื่นบาทนะครับ
เดี๋ยว
ร้อยสี่สิบนะครับ เครื่องยนต์นะครับ ร้อยสี่สิบพลัสนะครับ คูโบต้า อันนี้เป็นคูโบต้ายามาฮ่าอันยันมาก่อนนะ
คูโบต้า
คูโบต้านะครับ เครื่องยนต์
คูโบต้า
ไปคูโบต้านะครับ
ร้อยสี่สิบแรง
ร้อยสี่สิบแรงนะครับ เห็นแบบนี้แสนห้าหมื่นบาทนะ
ใช้มือสตาร์ทด้วย
แสนห้าหมื่นบาท
รถใช้แบต
อ๋อ
รถใช้แรงครับ ใช้แรงแวน บ่บ่ติดแบต สตาร์ทบ่ได้
พื้นที่ต้องใช้รถแบบนี้นะครับ พอขึ้นเข้าป่าเข้าเขาได้สะดวก แรงด้วยนะครับ
ไปได้เบิดเนี้ย
เป็นบ้านนะครับ บ้านหลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ บ้านวังป่านะครับ โอ้โห เที่ยวชมบรรยากาศนะครับ ของสปปลาว
เศร้า
โอ้
ผิวดี
บ้านหลังใหญ่ๆสวยๆนะครับ เพราะว่า ภาครัฐนะครับ ที่นี่นะครับ ถ้าทำบ้านก็ต้องขออนุญาตไปขออนุญาตนะครับ ว่าจะสร้างบ้านนะครับ การนำไม้มาทำบ้าน ก็ ขออนุญาตนะครับ ทางการ ทางการก็ให้นำไม้มาสร้างบ้านได้นะครับ เลยมีบ้านหลังใหญ่ไม่เหมือนเมืองไทย ถ้าเมืองไทยนะครับ ก็จะ ผิดกฎหมาย นำไม้มาสร้างบ้านนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอามายังไงก็ตามนะครับ โดนจับนะครับ ต้องซื้อนะครับจาก
เนี่ยเนี่ยสถานที่จัดงานเมื่อคืนงานราตรีเพื่องานราตรี
ร้าน ที่ขายไม้แปรรูปนะครับ โรงเรียนนะครับ เป็นห้องเป็นห้องนะครับ นะครับเปิดลองดูอาจารย์ <coughs> เปิดได้ป่ะเขาล็อกแล้วมันนะ ห้องเรียนนะครับ เป็นห้องเป็นห้องอยู่นะครับ นี่ยังเปิดเรียนอยู่นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ มี งานบุญที่นี่ก็เลยปิดนะครับ อ๋อ มีนักเรียนต้องมานั่งเรียนที่นี่แหละนะครับ แต่ว่าวันนี้หยุดนะครับ มีกระดานนะครับ นักเรียนก็จะนั่ง มีเก้าอี้มานั่งนะครับ แต่ว่าเก้าอี้ถูกเอานำออกไปนะครับ เพราะว่าที่จัดงานนะครับ สนามโรงเรียนนะครับ ซึ่งห้องเรียนก็อยู่ ด้านหลังนะครับ สนามฟุตบอลนะครับ พื้นที่จัดงานคืนนี้ นะครับจัดงานประเพณีก็จะจัดที่นี่นะครับ ซึ่งทางลาวนั้นนะครับ จะไม่จัดงานที่วัด ที่วัดนั้นจัดงานนะครับ แต่มหรสพนั้นให้มาที่นี่นะครับ
โอ้ห้าคนนะ
ฮะครูห้าคน
มีคนซ่อนเลยห้าคน
อ๋อมีครูสอนอยู่โรงเรียนบ้านหนองปลานี่ห้าคนนะครับ เออ ป่าจักหึกจักแก่นนะนังได้ตุ๊กตาเนี่ย
ลูกละสองลูกละร้อยห้าสิบ
อันนี้ลูกละร้อยห้าสิบตีร้อยห้าสิบป่าแตกได้ได้ตุ๊กตา
ละอย่าง ละสั้นเอาอย่างบอก
อ๋อ
เออน้ำสองลูก
ลองลองดูลองดู นั่น สุยบอกป่าแตกทำนั่นได้น้ำควันหนึ่งมั้ยนะ บ้านสวยมากนะครับ ของเจ้าของบ้านคือร้านค้าตรงนี้นะครับ อืม บ้านก็จะมีแบบนี้นะครับเขาจะมีเครื่อง
แต่ละบ้านค่อยมีแต่ที่เขา
เครื่องสีข้าวประจำครัวเรือนไว้เลยนะครับ
ส่วนมากของจีน
เป็นของจีนนะครับ ที่นำมาขายนะครับ อ๋อไป ดูบ้านนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เป็นบ้านหลังใหญ่เลยนะครับ บ้าน ของพี่น้องฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้เป็นถนนคอนกรีตข้างวัดนะครับ เป็นคอนกรีตเลยนะครับ ผมอยู่ประเทศลาวนะครับ ผมพักบ้านหลังนี้นะครับ บ้านวังปลานะครับ บ้านหลังสีส้มๆเนี่ยนะครับ หลังใหญ่นะครับ ติดแอร์ทุกห้องนะครับ หลังใหญ่เลยนะครับ เป็นบ้านของลุงนะครับ บ้านที่นี่นะครับ มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆนะครับ ถ้าไม่เป็นปูนนะครับ ก็จะเป็นบ้านไม้นะครับ หลังใหญ่ทุกหลังนะครับ